นั่นแหละ นี่ละแดดเนี่ยค่อยยัง
โอ้เห็ด
เห็ดดิน
แข็งแดด
หลังจากขี่มาได้สักพักใหญ่ๆครับก็มาเจอ
ค่อยแข็ง จังไหนเอาขามันเงิน
เขาเอิ้นเห็ดดินก็มันไทยเขาเอิ้นน่ะ
ชาวบ้าน
ก็
ที่หาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แล้วก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาได้อะไรกันบ้างนะครับ
นั่นเป็นหนึ่ง
แล้วดูยังไงว่าไอ้เห็ดนี่กินได้เห็ดกินไม่ได้
เคยกินเห็ด
เห็ดไตเบี้ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อเอาอาศัยความชำนาญของตัวเอง
เคยกินเคยกินทุกปี
ชำนาญเคยกิน มาแต่พ่อแต่แม่
เคยเห็น
ถึงรอบปีมันก็ออกก็หาเก็บ
แล้วเนี่ยครับ
เห็ดข่า
มีอันนั้นเห็ดอะไรนะฮะ
เห็ดข่า
เห็ดคา
อร่อยไหม
เห็ดค่ะ
มีอะไรอีกครับที่
เอาไทย อันนี้
แต่ละแปลกๆดีกันนะ
เอาเห็ดละโงกให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เห็ดละโงกเห็ดละโงกเป็นยังไงครับเห็ด
ใส่
อ๋อมาลูกแม่ยายเลี้ย
อยู่ตามแม่ลี
เฮ็ดละงวกเลี้ยงเจ้าพุ่น
ฮะ เห็ดละโงก
อันนี้เห็ดกล้ามปูนี่
เออไอตัวนั้นน่ะกินอร่อย
อ๋ออันนี้คือเห็ดละโงกฮะเหลืองๆใช่ไหมฮะ
อันนี้เห็ดละโงก
อันนี้กินอร่อย
อ๋อเห็ดละโงก
กินอร่อย
อันนี้กินอร่อย
เห็ดละโงกอันไหนเห็ดก้ามปูฮะ
ไม่รู้นะแต่รู้ว่ากินอร่อย
อันนี้เห็ดกล้ามปู
อันนี้เห็ดก้ามปู
จ้า
โอ
ไม่รู้นะ
้
ราคาหนึ่งโลละ 200
เห็ดก้ามปู
ไม่รู้แต่รู้ว่า
เขาขาย
จ้า
กินอร่อย
ในตลาดโลละ 200 บาท
อร่อย
โอ้แล้วมีเห็ดอะไรอีกครับในที่
อันนี้แหละแล้วเบิ่งเลย
เฮ้ยเห็ดอะไรวะที่เราเจอตลาดอ่ะ
เฮ็ดแหล่ เอออะไรเฮ็ดแซ่บๆหั่นน่ะ
เห็ดตีนแรด
ไม่ใช่ทีแรกไอ้ที่มันเป็นวุ้นๆอ่ะ
เฮ็ดอันนี้ เฮ็ด
เห็ดตาเหลือก
เออ
ตาเลีย
เห็ดอะไรตาเล่ตาแหล
อันนี้เห็ดหาดคนในเมืองเนี่ยเห็ดหาด
เห็ด
เดียว
อันนี้เห็ดอะไรครับ
อันนี้เฮ็ดหาดเนี่ย
เห็ดหาด
เห็ดหาด
เฮ็ดหาดแซ่บ
ที่ มันมียางใช่ไหมฮะ
มีอย่าง
อ๋อ
ไม่อย่าง
โอ้โหนี่สารพัดเห็ดเลย
เนี่ยเหรอเว้ยอร่อยที่เว้ยเนี่ย
นั่นนะ
จะบอกให้
จ้าอันนั้นเห็ดละโงกเหลียง
เห็ดละโงกเหลียง
เสือกกินไม่เป็นนะแต่รู้ว่าเสือกอร่อย
นั่นอันนี้เห็ดอะไรครับคุณแม่
เห็ดนาแล
เห็ดนาแล เห็ดนาแลอีก
อันนี้มันก็จะกลายเป็นเห็ดกอไปซะแล้ว
เห็ดกอ
เขาตีรวมเป็นเห็ดดิน
เบิ่งคนเจ็บเราไว้เฮ็ดนั่นแหละ
เป็นเห็ดดิน
ดิน
โอ้โห สุดยอด
เบิ่งหน้าเจ้าของรถว่าติ
หลังจากนั้นก็แยกมาเป็นเห็ด
อันนี้มันจะโตขึ้นอีกไหมเนี่ย
เด็กกับบานเพื่ออะไรดอกมันบาน
เบิ่งใส่หน้าเจ้าของรถ
บานแล้วก็ยังสีก็ยังอยู่อย่างเดิมอ่ะ
สีคือเก่า
แล้วนี่ตั้งใจจะกลับกันกี่โมงครับเนี่ย
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆนะฮะ
จ้ะ
แล้วเราจะเข้าไปเก็บกันอีกไหมฮะ
เข้าไป
โอ้โห
เมื่อไหร่
ขอเข้าไปชมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
เมื่อไหร่จะเอาไปเก็บเมื่อไหร่
เข้าไปอีก
กว่าจะเจอ หาตั้งนาน
ขนาดไปด้วยกันยังเรียกหากันอยู่
มันหลงใช่ไหมฮะ
บาง
ยังไม่ได้ออกมา
ของทาง
สองคนสามคน
อยู่ในนี่อีกฮะโอ้โห
จ้า
เอามึงเข้าไปเถอะกูจะนั่งคอย
ขนาดไปด้วยกันยังเรียกอยู่กันอยู่เรียกชื่อกันด้วย